สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย Family ครับ คลิปนี้อยู่กับรถขุดโกเบลโก้นะ SK สองร้อย รุ่นสิบครับ วาย เอ็น สิบห้า ตัวท็อปนะ ตัวนี้ กลับมาประจำหน้างานเดิมของเขาแล้วฮะ คือหน้างานที่แผ่นปูนนะ งานตักหินตักทราย เข้าแผ่นปูนฮะ คันที่อยู่ประจำนะ กับคนขับคนเดิมนะ คนนี้ขับ fast ฮะ คนนี้ขับมัน รถน่าจะเข้ามือแกฮะ แกขับได้ fast มาก เสียงเร่งเครื่องนี่น่าจะเกือบสุดนะฮะ เจ้าเครื่องฮีโน่สี่สูบเทอร์โบ common rail ฮะ แกบอกว่าแกไปเอาไปเซ็ตช่วงล่างมาใหม่นะฮะ
ถามว่าคือคนเดิมเหรอ
เออ คนขับคนเดิม อาร์มคนหล่อฮะ ปุงกี ศูนย์จุดเก้าสาม ลูกบาศก์เมตรนะ ของ เอ อี ฮะ โอ้ แก fast มากเลยฮะ แกได้รถถูกใจแกละ เครื่องยนต์นี่ยังไม่มีควันนะ ยังไม่โหลด ยังไม่มีไอออกสายระบายไอฮะ โอ้โห แกโชว์ความ fast หน่อยฮะ โยกนิดนึงนะฮะ โอ้ ฟันปีศาจนี่เริ่มหมดแล้วฮะ สั่นแล้ว นี่น่าจะ น่าจะทำสีท้ายใหม่ด้วยนะฮะ แต่แต่ก็ยังรอดีฮะ ตัวท็อป วาย เอ็น สิบห้า หล่อเลอร์เจ็ดตัว แคเรียสองตัวครับ ใบแท็กแปดสิบเซนนะสำหรับช่วงล่างฮะโอ้โอ้บิดตัวออกจากซ้ายฮะ โชว์พลังซะหน่อยฮะ บุงกีเขาก็ฟิตเปี้ยแล้วนะฮะ ไม่ลำละ ไม่ลำเหมือนแต่ก่อนละ โอ้แกขับสะใจมากเลยฮะ อุ้มโยน อุ้มโยนอย่างเดียวฮะ รถคันนี้นี่ไม่ได้เจองานหนักนะ อยู่แต่แผ่นปูนฮะ ตักหินตักทราย ออกไปงานนอกนี่น้อยมากครับ เพราะว่างานหินงานทรายก็ได้ขายดีเหมือนกันนะสำหรับคอนกรีตฮะ ก็ต้องมีรถไว้เสิร์ฟหินเสิร์ฟทรายให้ทันด้วยนะฮะ เพื่อที่จะทันต่อความต้องการของลูกค้านะ ปูนขายดีมาก เพราะว่า มี สถานที่ก่อสร้างนิคมอยู่นี่สองที่ฮะ เพราะฉะนั้นแล้วคอนกรีตก็เป็นส่วนสำคัญนะ งานก่อสร้างฮะ เออ เจองานนิ่มๆงานนุ่มๆฮะ งานชอบเขาเลยฮะ แล้วแกจะขึ้นกองหินให้ดูหรือเปล่าเนี่ย น่าน่าจะไปเก็บกองหินอีกนะฮะ โอ้ แท็กนี่ตึงเป๊ะนะฮะ เอวนี่ยังแน่นครับ นี่นะคน คนขับรู้ใจรถก็จะฟาดอย่างนี้นะฮะ
มาทีเถอะ
ใส่ทิพทีเหรออ้าวได้ได้ แต่ว่าแต่ว่าเจ้านายร้องนะสกาย ใกล้หมดแล้วใกล้หมดซ้ายแล้ว โอ้แกซัดเอาซัดเอาแป๊บเดียวฮะ ไปละโอ้บิดตัวโชว์นะฮะ แกน่าจะขึ้นกองหินนะเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย อ๋อโอ้เก็บทรายให้เสร็จก่อนนะ มาดูความเร็วฮะ เร็วตั้งแต่เกิดอยู่แล้วฮะแบรนด์โกเบลโก้ บวกกับคนขับที่รู้ใจเข้าไปนี่ ฟาดเต็มที่ฮะ สิบสองรอบต่อนาทีนะสำหรับวงสวิงของเขาฮะ จัดเต็มทุกอุ้มทุกอุ้มเลยฮะ อันนี้บุงกีทรง เอ อี นะ โอ้ ถ้าเจอฟันเปลี่ยนฟันเข้าไปใหม่นี่น่าจะ รอกว่านี้ฮะ แต่นี่ก็ไม่ได้ขุดอะไรฮะ แค่ตัก ไม่ได้ออกแรงครับ เจ้านายเจ้านายเริ่มร้องแล้วนู่นนู่นปูนมาแล้วปูน ปูนมาแล้ว โอ้นะดูวงสวิงแกฮะโอ้บุงกีฟิตเปี้ย โชว์วงสวิงกันหน่อย เจ้านายลองแล้วเจ้านาย เอาคลิปนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะ จบที่รถขุดโกเบโก้ เอส เค สองร้อย รุ่นสิบ วาย เอ็น สิบห้า ตัวท็อปนะ เจ้ามาร์คเทนฮะ กับงาน งานประจำของเขาฮะ ตักหินตักทราย เอาแผ่นปูนฮะ กลับมาเพิ่งกลับมาวันนี้เนี่ย กลับมาฟาดแล้วฮะ กลับมาเปี้ย เหมือนป้ายแดงเลยฮะ ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ รถขุด